ถือว่าเข้าหน้าฝนอย่างเป็นทางการนะครับเรื่องแรกมาดูอุทาหรณ์เตือนภัยสำหรับการขับขี่กันก่อนเพราะว่าตอนกลางวันอากาศก็ร้อน
ครับ
บางทีฝนก็ตกถนนก็ลื่นนะครับเหตุการณ์นี้จริงๆเกิดขึ้นกลางคืนครับแต่ว่าเป็นเครื่องเตือนใจได้เป็นอย่างดีกระบะคันหนึ่งหลับในไปชนท้ายเข้ากับรถบรรทุกน้ำมันอย่างจังเลยครับ ให้คุณผู้ชมดูกล้องวงจรปิดดีๆนะครับเห็นรถรถบรรทุกน้ำมันด้านขวาใช่ไหม
ครับโอ้โห
กระบะคันนี้วิ่งมาอัดเข้าไปแบบนี้เลยครับ
โอ้โหเต็มเต็มเลยฮะ
คืออยู่ดีๆก็เป๋ไปแล้วก็ไปชนท้ายเขาทั้งๆที่เขาจอดอยู่ข้างทางนะครับ หลับในครับ
ครับ
เหตุการณ์นี้แต่ก็สร้างความตระหนกตกใจให้กับผู้ที่พบเห็นอย่างมากเพราะหนึ่งเลย รถบรรทุกน้ำมันนะ
ครับ
ชนเข้าไปแบบนี้กลัวว่าจะเกิดระเบิดตามมาหรือไม่อย่างไรส่วนคนขับกระบะเนี่ยก็กลัวกันว่าตายไหมสภาพคือถูกอัดก๊อปปี้ติดอยู่ในรถนะครับทราบชื่อคือนายอัครเทพอายุ สี่สิบเอ็ด ปีทางกู้ภัยต้องใช้อุปกรณ์ตัดถ่างนำตัวผู้บาดเจ็บออกจากรถแล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาล เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ถนนสายพิษณุโลกอุตรดิตถ์ครับจากการสอบสวนเบื้องต้นทราบว่าขณะที่นายปฐมพงศ์คนขับรถบรรทุกน้ำมันกลับมาจากทางภาคเหนือก็มาจอดรถแล้วก็นั่งพักริมถนน ด้านนายอัครเทพที่ขับรถกระบะเอาพัสดุมาจากจังหวัดแพร่จะไปส่งที่จังหวัดพิษณุโลกเนี่ยแหละครับเกิดอาการหลับในครับทำให้เสียหลักเป๋เข้าไปชนท้ายอย่างจังแบบนี้ อย่างไรก็ตามตำรวจจะสืบสวนสอบสวนหาสาเหตุที่แท้จริงอีกครั้งแล้วก็ดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไปนะครับ
ครับ ส่วนอีกหนึ่งเหตุการณ์ครับอย่างที่คุณแบงค์เตือนเอาไว้นะครับฝนตกถนนลื่นนี่ต้องระมัดระวังคุณผู้ชมครับดูจากคลิปเนี่ยนะฮะเราก็จะเห็นภาพนะฮะว่ารถกระบะตู้ทึบสีขาวคันนี้ขับมาทางโค้งเนี่ยฮะ แล้วพอออกมามันหลุดโค้งเนี่ยครับมันลื่นออกไปฮะ วงจรปิดอีกมุมหนึ่งเห็นชัดเจนนาทีหลุดโค้งพุ่งชนกับรถจักรยานยนต์ที่มาอยู่เลนขวาอย่างแรงครับทั้งคนทั้งรถเนี่ยถลายไปกลับพื้นถนนนะฮะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บริเวณถนนในตัวเมืองจังหวัดสุรินทร์หลังจากเกิดเหตุเจ้าหน้าที่กู้ภัยเข้าไปช่วยเหลือคนเจ็บซึ่งเป็นผู้หญิงมีอาการชักเกร็งแล้วก็หมดสตินะครับส่วนคนที่ขับรถกระบะเนี่ยเขาก็ไม่ได้หนีไปไหนนะครับจอดรถอยู่ตรงนั้นรอให้การกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจจากการสอบถามคนขับรถกระบะบอกว่าตอนเกิดเหตุเนี่ยฝนตกหนักมากครับมองไม่ค่อยเห็นทางจึงเกิดอุบัติเหตุดังกล่าวเกิดขึ้นตำรวจก็เก็บรวบรวมหลักฐานต่างๆเพื่อหาสาเหตุก่อนที่จะดำเนินคดีกันตามกฎหมายต่อไปนะครับ
อืมครับ ส่วน